สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงในวันนี้กับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้นะคะ คนรักเก่านะคะเขาคิดที่จะกลับมาดิวกับคุณอีกหรือเปล่ากลับมาพูดกลับมาเจอกลับมาพูดคุยกันอีกไหมไม่ว่าจะฐานะอะไรเดี๋ยวเรามาดูใจเขากันเลยนะคะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นด้วยเชื่อมั่นในตัวแม่หมอและในอุปกรณ์และในไพ่โอรากูรุสำหรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะสามสิ่งตรงหน้าเลือกได้เลยนะคะ ชาวกองที่1เป็นสิ่งนี้ค่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ และชาวกองที่2ค่ะ2นะคะ เป็นสิ่งนี้นะคะ และชาวกองที่3กองสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ชาวกองที่1นะคะ เขาคนนี้ยังคิดอยากกลับมาคืนดีกับคุณอีกไหมคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ โดยไพ่โอรากุรุสำรับนี้นะคะ ในใจเขาตอนนี้มองถึงความแตกต่างแล้วนะ ความแตกต่างตรงนี้ได้หลายเรื่องค่ะ ฐานะ นิสัย บุคลิก หรืออายุ หรือเชื้อชาติศาสนา ความห่างไกลกัน บางคนนี่แบบอยู่กันคนละทิศเลยอะใต้ออกตกเหนือต่างชาติต่างภาษาอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ณตอนนี้คือเขามองว่ามันห่างกันไปไกลจนแบบจะได้กลับมาเป็นความรักเหมือนเดิมได้แล้วอะค่ะ ก็เหมือนกับว่า ระยะทางด้วยนิสัยด้วยอีกหลาย ๆ อย่างที่เข้ากันค่อนข้างยากนะคะถามว่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมยากค่ะ ถ้าจะกลับมานะตอนนี้คิดแบบเพื่อนพี่น้องนั่นเองค่ะ ประมาณนั้น คือก็เหมือนกับว่าต่างไกลห่างกันจนแบบว่าอาจจะไม่มีถึงเรื่องชู้สาวแล้ว ก็ถ้าคุยก็จะเป็นในทำนองที่แบบเพื่อนร่วมงานหรือเป็นพี่เป็นน้องอะไรทำนองนั้นแค่นั้นเองค่ะ บริวารแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอะไรแบบนี้เนาะอ่ะชาวกองที่1จบไป ชาวกองที่2มาเลยนะคะ คิดถึงหน้าเขาดีๆนะ เขาคนนี้นะคะยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ไหมคะณตอนนี้ ถามว่าบางคนเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินจบกันไปแบบ เกี่ยวข้องกับการเงิน ซึ่งอาจจะเขาและเราตกลงในเรื่องการเงิน หรือในบัญชีเขาในบัญชีคุณกระเป๋าเขาปัญหาของคุณ อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยค่ะ ซึ่งไม่ค่อยจะ work ถ้าเขาจะกลับมาในตอนนี้ ถ้าเขายังไม่มี นึกออกไหม ถ้าเขายังไม่มีเงินที่จะเลี้ยงคุณนะคะเขาขออยู่นิ่งดีกว่า เงียบไปก่อนดีที่สุดอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ใจเขาอยากคุยนะ อยากคุยมากหรืออยากกลับมาหรืออยากมาเจออะไรประมาณนี้ แต่ณตอนนี้ก็ทำได้แค่นิ่งและเงียบไปก่อน เพราะในสถานการณ์เงินเขายังไม่ค่อยจะ ดีนะคะ หรือยังมันเกี่ยวข้องกับการเงินที่เขายังไม่สามารถมา support คุณได้มาดูแลคุณได้มาคุยกับคุณได้ในตอนนี้ มันเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยนะก็ถ้าตรงกับคุณคุณจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะอ่ะชาวกองที่2จบไปค่ะ ชาวกองที่3ค่ะ โอเค คิดถึงหน้าเขาเลยนะคะ คนรักเก่าคนนี้เขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณอีกไหม ถ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาร้อนใจมีเรื่องร้อนใจนะคะ ที่คิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้ก็คือแบบเหมือนมีเรื่องร้อนใจอยากคุยอ่ะอยากที่จะยื้อคุณไว้นะ บางคนอาจจะแอบหึงแอบหวง แอบดูการกระทำแล้วก็แบบอยากจะทำทุกอย่างอะค่ะ อยากเข้ามาคุยอยากเข้ามาเจออยากที่จะแบบทักเข้ามาทำวิธีไหนก็ได้ที่จะยื้อคุณไว้ให้ถึงที่สุดแต่ก็ทำไม่สำเร็จ หรือยังทำไม่ได้นะตอนนี้ยังคุยไม่ได้ยังเจอไม่ได้มันถึงจุดที่แบบสิ้นสุดหรือเดี๋ยวเขาจะแบบอ่อนราอ่อนแรงแล้วก็ท้อถอยไปเองมากกว่ามันเป็นอารมณ์นั้นนะคะ ที่เขายื้อที่เขาพยายามเนี่ยไม่สำเร็จ เพราะอาจจะเป็นกรณีที่1เป็นเพราะว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว2เป็นเพราะว่าเขาเองถอดใจไปเอง3เป็นเพราะว่าเขาทำไม่สำเร็จทำแล้วแต่ทำไม่สำเร็จอะไรทำนองนี้ค่ะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยก็แบบคิดถึงค่ะแต่กลับมาไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ มีประเด็นที่แบบทำให้เขากลับมาอีกไม่ได้เลย ก็ได้แค่ร้อนใจหรือแค่คิดถึงอะไรทำนองนั้นนะคะอ่ะจบกันไปนะคะ3ตัวเลือกเหมือนเดิมนะคะ ก่อนไปใครอยากดูดวงส่วนตัว inbox เพจได้เลย จะดูเจาะจงมากละเอียดกว่านี้นะคะ แล้วถ้าใครสนใจข้อมือพระท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะคะ ปรับระดับได้ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีครบทุกสีเลยนะคะ แม่หมอมีวันเดือนปีเกิดฮะดูให้แล้วก็จะดูว่าเหมาะกับสีอะไรเปิดเนตรวันไหนดีอะไรแบบนี้นะคะ นี่สีดำนะคะ ที่แม่หมอใส่อันแรกเลย แล้วก็สีชมพูพีชๆแบบนี้สวยเหมาะกับสว่านปรับระดับได้นะคะ แล้วก็สีม่วงแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ299รวมส่งให้ด้วยนะคะ มีสีขาวสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะคะ แล้วอันนี้เป็นสีเขียวเข้มเลย เป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้มีบทสวดให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครอยากได้ก็ใครอยากมู ใครอยากปังนะคะ ก็ inbox เพจได้เลยสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ